ครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้าท็อปนะครับ จากช่องไทบ้านฟิชชิ่งนะครับ วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับผมจะมา แนะนำมือใหม่นะครับ สำหรับการดูแลรักษา กบยางนะครับผมหรือว่ากบกระโดดของเรานี่แหละ วิธีการนะครับผม ก็ ยกตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราใช้แล้วนะครับผม น้าท็อปก็จะ บิดตัวบิดตัวเบ็ดออกอย่างนี้นะครับผม ให้เบ็ดมันออกอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็สะบัดอย่างนี้ สะบัดเข้ากับกางเกงหรือว่าอะไรของเราก็ได้ครับ สะบัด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  แล้วก็เอาไปห้อยไว้ตาม ตะกร้าหน้ารถหรือว่าอะไรก็ได้ครับ ตากแดดไว้ครับยังไง น้าท็อปก็เชื่อว่าออกตกปลาต้องเจอแดดแน่นอน <laughs> อ่า ก็เอาไว้อย่างนี้นะครับผม ส่วน กบกระโดดกบไม้ ก็เหมือนกันครับผม เฮ้ยพันอะไรวะ อ่าอย่างนี้ครับ กบกระโดดนะครับผม ก็วิธีการก็เหมือนกันเลยครับให้สะบัดใช้งานแล้วสะบัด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 อย่างนี้นะครับผม นี้แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับส่วนมือเก่าก็ ผ่านไปได้เลยนะครับผม นี่ อ่า กบยาง นี่นะครับของนันท็อปนี่ ซื้อมานะครับ ยังไม่เสียหายหรือว่ายังไม่ พันอะไรขาดไปนะครับเพราะว่าการเก็บมันขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาของเราด้วยนะครับผมนี่ ถ้าเราจะเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนอะไรก็พลิกออกมาพลิกเบ็ดออกมาอย่างนี้ครับ พลิกเบ็ดออกมาอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อเอ่อ ไม่ให้น้ำเกาะนะครับตัวเบ็ดมันจะเกิดสนิมได้นะครับผม อ่า ออกมาอย่างนี้ก็ให้สะบัดสะบัดแล้วก็ไปตากแดดไว้นะครับ อันนี้ ของนันท็อปที่ซื้อมานี่ ตั้งแต่ออกใหม่ๆนู่นมั้งอ่า นี่ครับกบยาง กบยางสอนพิษอ่าอันนี้ก็น่าจะ เป็นอะไร ออดออดจำกล้องไม่โฟกัสออดจำนะครับ อันนี้ก็ ของ นันนิก อามันโดนะครับผมกบยางเป็นกิ้งก่า <laughs> กิ้งก่าเนี่ย ซื้อมานะครับยังไม่เสียหายเลยนะครับผม ก็เอาวิธีของน้าท๊อปไปใช้ได้นะครับผมนี่ก็จะ เป็นรอยถลอกนิดหน่อยครับโดนกิ่งไม้หรือโดนหินโดนอะไรครับก็ จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ใครที่ผ่านมาดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ